มายานะครับ ถูกสร้างขึ้นมาโดยที่คำว่ามายาเนี่ยก็คือแปลว่า illusion ก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเรื่องของภาพลวงตาเรื่องของอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เรานำเสนอก็คือเรื่องของเครื่องหอม เพราะฉะนั้นเครื่องหอมเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเติมเต็มเป็นสุนทรียภาพอีกศาสตร์หนึ่ง ก็มีลักษณะไม่แตกต่างกับที่เราฟังเพลง เครื่องหอมในตลาดมันก็จะมีลูกค้าหลาย ๆ กลุ่ม เราเลือกที่จะอยู่ในกลุ่มตลาดบน เนื่องจากเราเชื่อว่า ในการพัฒนากลิ่นหรือว่าความต้องการของสิ่งที่เราสร้างเนี่ยเหมาะกับลูกค้าตลาดบน เพราะฉะนั้นแนวทางของกลิ่นที่เราถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยจะมาจากคอนเซ็ปต์ที่เราถูกสร้างขึ้นมา ไม่ว่าจะกลุ่ม มาจากกลุ่มของลูกค้า เช่น ลูกค้ากลุ่มที่ยังต้องการอะไรที่เข้าใจง่าย ก็จะมีกลิ่นที่แนวโน้มเข้าใจได้ง่ายขึ้น กับอีกกลุ่มหนึ่งก็คืออาจจะชอบอะไรที่มันมีความลึกซึ้งมากกว่า เช่น ทางบริษัทเนี่ยก็อาจจะมีเพลงป๊อปหรือว่าอาจจะมีเพลงในแนวที่มันซับซ้อนเป็นเพลง New Age ขึ้น ถ้าเมื่อเปรียบเทียบกับเพลง แต่เรื่องเครื่องหอมเนี่ยก็ไม่แตกต่างกัน เราก็มีกลิ่นที่มาเป็นแนวป๊อปหรือว่ากลิ่นที่มาเป็นแนว New Age ซึ่งมันอาจจะหรือแม้กระทั่ง ถ้าเปรียบเทียบก็คือว่าอาจจะเป็นเพลงที่มีเนื้อร้องและทำนอง แต่อาจจะมีเพลงบางเพลงเป็นเฉพาะเพลงบรรเลงกลิ่นของเราก็ถูกสร้างมาโดยคอนเซปต์นั้นๆ